พี่คิดว่าการเมืองที่ดีในความคิดพี่มันเป็นยังไงคะ
การเมืองที่ดีก็ต้องควบคู่ไปกับการมีผู้นำที่ดีก็คือต้องมีแบบ ศีลธรรมจริยธรรมแบบว่าแล้วก็ต้องบริหารประเทศให้เป็นนะคะแล้วก็ทำให้แบบประเทศเนี้ย มีเศรษฐกิจที่ดีแล้วก็ไม่มีผู้คนลำบาก
ค่ะขอบคุณค่ะ การเมืองที่ดีควรเป็นยังไงคะ
ก็คือควรที่จะแบบว่ามีคนที่มีความสามารถจริงๆนะคะมาบริหาร ไม่ใช่
คุณครูคิดว่าการเมืองที่ดีคืออะไรคะ
การเมืองที่ดีนะคะก็คือการที่ทุกคนนะคะในประเทศนั้นๆเนี่ยได้มีส่วนร่วมนะคะเพื่อที่จะออกความคิดเห็นในเรื่องต่างๆ อย่างเช่น การที่จะหาผู้นำใช่ไหมคะถ้ามีการเลือกตั้งแล้วก็เลือกคนที่รู้สึกว่าใช่นะคะและเหมาะสมจริงๆนะแล้วก็ผู้นำเนี่ยก็ควรที่จะรับฟังเสียงของประชาชนด้วยนะคะเพื่อที่จะปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะ
สำหรับคุณการเมืองที่ดีคืออะไรคะ
ของการเคารพสิทธิเสรีของมนุษย์ของประชาชนทุกคนนะฮะแล้วก็สองเลยก็คือเรื่องของตัวผู้นำเนี่ยว่าเขาควรที่จะหนึ่งเลยมีความรู้พื้นฐานในเรื่องของการบริหาร มีความคิดในเรื่องของเหตุและผลความเป็นไปได้ แล้วก็ สำคัญเลยคือความมีน้ำใจ จะต้องรับฟังความคิดเห็นจากคนหลายคน จะต้องรับผิดชอบกับบุคลากรกับประชาชนหลาย ๆ คนเลยทั้งประเทศ
คำถามแรกนะคะ คุณคิดว่าการเมืองในความคิดคุณเป็นยังไงคะ
ควรพัฒนาประเทศไปให้ดีกว่านี้ค่ะ เพราะปัจจุบัน ประเทศเรายังพัฒนาน้อยมาก ส่วนมากมี ที่เข้ามาบริหารประเทศก็คือส่วนมากจะเราเห็นกันอยู่ว่าเหมือนจะโกงกินประเทศค่ะ
ค่ะ
นายกจะต้องเป็นคนที่มีความคิดก้าวไกลแล้วก็ รัฐบาลจะต้องไม่โกงภาษีประชาชนแล้วก็เอาไปใช้ในทางส่วนตัวครับ
อืมค่ะ
ถ้าการเมืองดีชีวิตพี่จะเป็นยังไงคะ
ก็มันก็คงแบบว่าทำงานหาเงินได้ง่ายกว่านี้แบบ จะไม่มีคนตกงานแล้วก็คนจบใหม่อ่ะก็จะมีงานทำทุกคนอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะขอบคุณค่ะ ถ้าการเมืองดีชีวิตจะเป็นยังไงคะ
ชีวิตเราก็จะ สะดวกสบายกว่านี้แล้วก็แบบว่า ผู้คนก็จะแบบมีงานทำแบบไม่เกิดภาวะตกงานถนนหนทางบ้านเมืองก็จะแบบ ดูมีอะไร
ถ้าเรามีการเมืองที่ดีนะคะ ชีวิตเราจะเป็นยังไง
ถ้าเรามีการเมืองที่ดีนะคะก็เชื่อว่าชีวิตของเราก็จะดีขึ้นแน่นอน
ถ้ามีการเมืองที่ดีนะคะ ประเทศจะเป็นยังไงคะ
ประเทศของเรามันก็จะเดินไปได้สองทางก็คือในเรื่องของมีทั้งข้อดีและข้อเสีย อย่างขอยกตัวอย่างในเรื่องของสิทธิเสรีมนุษยชนนะที่บอกว่าอย่างเช่นสมมุติว่ากฎหมายออกมาว่า บุคลากรประชาชนในประเทศเนี่ยสามารถออกเสียงออกความคิดเห็นของตัวเองได้ ได้ทุกเพศทุกวัยทุกสื่ออะไรประมาณนี้แต่ว่า มันจะมีทั้งข้อดีข้อเสียคือข้อดีเนี่ยมันจะทำให้โลกภายนอกเนี่ยอาจจะได้รับรู้ถึงความคิดเห็นหรือว่าทัศนคติของคนในประชาชนอาจจะนำหลักการนั้นมาต่อยอดหรือว่านำมาพัฒนาเอามาปรับแก้จุดด้อยที่ประชาชนบางคนได้พบเจอ แต่ข้อเสียก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของ อายุตัวผู้เรียกร้องเพราะว่าด้วยความที่ว่าถ้าเขา keyword นะคือเขาบอกว่า ทุกคนล้วนมีสิทธิ์ล้วนมีเสียงใช่ทุกคนทุกวัยย่อมมีสิทธิ์มีเสียงแต่ว่า อย่างน้อยเลยคือติดอยู่ที่ตัวแต่ละบุคคลอ่ะคนที่มาเรียกร้องด้วยว่าเขาน่ะมีความคิดยังไงบ้างหรือว่า มีทัศนคติยังไงแล้วก็สำคัญเลยคือ มันก็ยังไงก็เรื่องของอายุอ่ะจะให้เด็กอายุ8 ขวบมาเสนอความคิดเห็นมันก็ยังไงกับอะไรเด็กใช่ไหม
เดี๋ยวมาต่อกันที่คำถามที่สองนะคะ คุณคิดว่าถ้ามีการเมืองที่ดีเนี่ยชีวิตเราจะเป็นยังไงคะ
อืม ชีวิตน่าจะมีคุณภาพขึ้นแล้วก็การศึกษา น่าจะพัฒนาขึ้นอยู่นะครับ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำตอบค่ะ